ทุกคนเรื่องมันมีอยู่ว่าขณะที่ใบกำลังยืนสำรวจอีเวนต์ใหม่อยู่นั้นจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใครไม่รู้ เนี่ยทุกคนคืออยู่ๆเขาก็เดินมาหาใบแล้วก็บอกว่าขอผลหน่อย แล้วดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ตอนนั้นใบก็เลยกดให้มะม่วงไปเพราะว่ามันเหลือจากการทำอีเวนต์ เห็นอย่างนี้แต่ก็ติดหลายสถานะอยู่นะ พอให้ไปแล้วก็คิดว่าคงจะจบไม่มีอะไร ทุกคน แต่เขาขออีก และไม่ได้แค่ขอธรรมดานะ ทุกคนดู อ้าเขาว่าใบด้วยรวยสเปล่าให้น้อยจัง อ่ะ งั้นเอาอันนี้ไปด้วยเลยละกัน หมดกระเป๋าแล้วเนี่ย อุตส่าห์ว่าจะเก็บไว้ทำอีเวนต์พูดซะขนาดนี้เอาไปเลย แล้วใบก็คิดว่าครั้งนี้เขาคงต้องขอบคุณใบเพราะว่าดอกมันใหญ่ แต่ทุกคน <laughs> นอกจากเขาจะไม่ขอบคุณเขายังไม่พอใจใบอีก ดูดิเขาบอกว่าผลใบน้อยอะให้เอาไปให้เขาอีก เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ละ เนี่ยเราก็พิมพ์ขออีกขออีกอยู่แบบนั้นนะทุกคนจนใบไม่ได้ทำอีเวนต์เลยคือแบบใบไม่อยากให้แล้วอ่ะไม่ได้ปะให้ไปตั้งสองอันแล้วแทนที่จะขอบคุณ และทุกคนดู เนี่ยเขาพูดแบบนี้ใส่ใบอีกแล้วอ่ะงกอะไรก่อน คือจริง ๆ ไม่ว่าใครให้อะไรก็ต้องควรขอบคุณแล้วก็รับไว้หรือเปล่า ตอนนั้นคือใบเดินหนีเลยแล้วเขาก็เดินตามด้วยนะทุกคน เดินมาขอผลอีกมึนชะมัดบอกขอใหญ่ๆเจ้าใหญ่เท่าไหนก่อน และนี่ใบโดนอีกแล้วทุกคนเขาบอกว่าใบนิสัยเสียทั้งๆที่ใบให้ผลเขาใบก็เลยตัดสินใจวาบกลับสวนเลย แต่นางก็ไม่หยุดนางไปขอผลคนอื่นทั่วแมปเลย จนคนอื่นเขารำคาญกดออกหนีอะเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนได้แล้วยังไม่พอใจใบก็เลยออกหนีด้วยเลย <laughs>